สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมที่รับชมคลิปนี้ทุกท่านนะครับ วันนี้นะครับผมจะพาท่านผู้ชมนะครับออกไปตามหากวางกันที่สวนลำไยนะครับ มาดูกันว่านะครับ วันนี้นะครับผมจะได้กวางตัวสวยๆงามๆกลับบ้านก่อนนะครับ โอเคครับ พร้อมแล้วเราไปติดตามพร้อมกันในคลิปกันเลยครับผม ไป ครับท่านผู้ชมครับ ดูตัวนี้ครับ เหมือนจะตัวใหญ่อยู่นะ ดูจากด้านหลังนี่เขายาวใจ๊ได้อยู่นะครับ มา เดี๋ยวเราลองเอาลงมาดูครับ หล่นมาแล้วครับ ตัวนี้ครับ บ้า อยู่บ่นิ่ง เขายาวนะครับ แต่ว่ามันตัวน้อย บ้า นี่นะครับ โอเคครับ เดี๋ยวเก็บไปให้ดูช่วงท้ายคลิปครับ เดี๋ยวรอมันอยู่เฉยๆกัน ตอนนี้มันตื่นอยู่ ครับ เดี๋ยวมาดูต้นนี้นะครับ ลองดูว่าถ้าเราเขย่าแล้วมันจะหล่นมานักปานใดนะครับ มาละ โอ้โห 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 อย่างหนักครับ มา เอามาเลือกดูกัน ตัวน้อยครับ ฟังเสียง เสียงใบไม้ ตัวนี้ โอ้ ตัวนี้เขายาวครับ ตัวนี้ อย่างยาวเลยอะ อือหือ เดี๋ยวๆๆ ใจเย็น โอ้ ตัวนี้ก็ตัวใหญ่ครับ แต่เขามันบ่ค่อยนั่นครับ เดี๋ยวให้ดู เดี๋ยวตัวนี้มัน ขอหาก่อน ต้นไหนห้องก็บ่ฮู้นะนี่ ดูตัวนี้ครับ ตัวนี้เขาบ่เต้ากันนะ เขาบน ข้างหนึ่งสั้น ข้างหนึ่งยาว แฉก แฉกมันบ่เต้ากันครับ แต่ตัวใหญ่อ้วน ตัวนี้ ใหญ่อ้วนครับ โอเค ตัวนี้แหมตัวหนึ่ง ตัวนี้ตัวน้อยครับ ตัวน้อย แต่เขาอย่างยาวครับตัวนี้ ยาวมากๆ เลยเขา ดู ปอด เขาบาง เขายาวครับ บางยาว มันอยู่บ่นิ่งครับ ตัวน้อยครับตัวนี้ โอเคครับ เดี๋ยวเอาไว้ให้ดูช่วงท้ายคลิปกันเลยครับ เอ้า แต่มันก็อยู่เตียวนี่แหมตัวหนึ่ง หล่นมา นี่ครับ กวางน้อย ตัวนี้แควนน้อยอยู่นิ่งว่ะ นี่ครับ เขายังยาวนะดู อ๋อ แฉกยังคมแต่บางครับ มา เดี๋ยวเราลองเขย่าดูต้นอื่นครับ เดี๋ยวให้ดูท้ายคลิปครับตัวนี้ มาครับ เดี๋ยวมาดูตัวนี้ครับ หล่นมาละ แป๊บ โอ้ ตัวนี้ก็ใหญ่ใจ๊ได้อยู่นะครับ ตัวนี้ เนี่ย เหยียบแซม โอ้ ตัวนี้เขางามครับ ทรงจนเลยนี่ เอ้ย หน่อสองตัวอยู่นี่อยู่ ตัวนี้นะครับ ดูเขาบนครับ ยังงอน ยังโง่มนะ จนได้ครับตัวนี้ครับ จะแฉกมัน นี่เลย น้อย มาเก็บไปดูท้ายคลิปครับตัวนี้ครับ ครับ ตอนนี้ฝนเริ่มโปรยปรายลงมานะครับ ท่านผู้ชมครับ ดูตัวนี้ครับ ตัวนี้เหมือนจะโอเคอยู่นะครับ มา เดี๋ยวเราลองเอาลงมาดูข้างล่างกันชัดๆ นะครับ ใจเย็น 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 เดี๋ยวก่อน เดี๋ยวก่อน อื้อหือ แมงกวางดำ นี่นะครับ ตัวนี้ครับ แมงดำครับ หนา ตัวนี้ ฮึก ครับ ทรงบ่ค่อยถูกใจครับ แต่ถ้าไปจนนี่เก่งอ่ะตัวนี้ มา ตอนนี้ฝนเริ่มอ่อยแล้วครับ เดี๋ยวไปหาต้นอื่นครับ ครับท่านผู้ชมครับ ตอนนี้ฝนเริ่มตกแล้วนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวผมจะออกไปแล้วนะครับ เดี๋ยวเราลองไปหาสวนอื่นดูนะครับ ว่ามันจะมีก่อ สวนนี้ก็หาทั่วแล้วนะครับ เป็นกวางตัวน้อยครับ กวางน้อยนัก ตัวใหญ่บ่ค่อยมีนักนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวเราลองไปหาสวนอื่นดูนะครับ ครับ และนี่ก็เป็นกวางตี้ผมหาได้ในวันนี้นะครับ มันฝนตกครับ ก็เลยหาแค่แป๊บเดียว ก็เก็บมาสองตัวครับ ตัวนี้ครับ ตัวแรกครับ นี่ครับ ตัวนี้ตัวน้อยครับ ตัวบ่ใหญ่ ตัวนี้มันโดนหนีบครับ เอาใส่ด้วยกัน นี่ครับ แมงน้อยครับ แต่เขามันยาวนะตัวนี้ เขายาวครับ เขาบาง เขาบางยาวครับ เก็บไว้ลองผสมพันธุ์ดูนะครับ ตัวนี้ นี่ก็ตัวตี้สองนะครับ ตัวนี้แต่ นี่ครับ เขาฮึกเขาหนา เขาบนงอนจะได้นะครับ แต่ว่าแมงแดงครับ แต่ว่าขากลางเสียครับ นี่ กลางเสีย นี่ครับ ตัวตี้สอง เก็บไว้ผสมพันธุ์กวางบ้านครับ กวางแม่เก็บมาประมาณ 20 กว่าตัวแล้วตอนนี้ เก็บไว้ผสมพันธุ์กวางป่าที่บ้านครับ แล้วปล่อยคืนป่าเหมือนเดิมครับ นี่ครับ ตัวที่สองครับ นี่ครับ ก็ประมาณนี้ครับ สำหรับกวางที่ได้ในวันนี้ครับ ก็ขอฝากท่านผู้ชมครับที่ดูครับ คลิปนี้นะครับ ช่วยกันกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้กับช่องนี้ด้วยนะครับ โอเคครับ สำหรับคลิปต่อไปครับ เราจะไปหากวางกันที่ไหนแหม ก็ติดตามได้นะครับ สำหรับวันนี้ครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ